คลิปนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะพามาชมกวักมรกตด่างที่ปลูกไว้ที่บ้าน กระถางนี้แบ่งออกไปเยอะแล้ว ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ปลูกทิ้งไว้เนี่ย อันนี้ที่เห็น สีดำๆขอบใบขาวนั่นเขาจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะแต่ว่าความสวยของ ใบด่างอ่ะ มันก็ดูโดดเด่นไปนะคะ เนี่ย ด่าง ช่วงนี้ปลายฝนแล้วก็เลยเดินมาดู มันขึ้นมาสี่ก้าน สี่ก้านนะคะ สี่ก้านก็เห็นด่างๆด่างมากก็มี ที่เห็นอยู่ก้านนี้ก็ด่างนะคะ อ่าเป็นใบด่างที่แบบขึ้นมายังอ่อนๆอยู่ นี่ ด่างกระจายแบบนี้ แล้วก็มีก้านเนี่ย ขึ้นมาเดี๋ยวนะให้ชมเดี๋ยวโน้มอิงให้ดู จะได้ถ่ายรูปเห็นชัดๆเห็นไหมก็ด่างอยู่นะ แต่ว่าใบเขายังอ่อนอยู่ก็เลยถ้าถ่ายไกลๆก็ดูไม่ชัดเท่าไหร่นี่เขาด่างทุกใบเลยนี่คือมันด่างกระจายเนี่ย นะ ดูก้านเขาก็ถ้าด่างอาจจะเป็นสีชมพูออกมาเลยนะคะ ก็ด่างอยู่นะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่า ใบเขายังอ่อนอยู่ นี่ใบยังอ่อนด่างอยู่ที่เห็นชัดเจนก็คือก้านนี้แหละนะเริ่มเขียวแล้ว ที่เห็นเขียวเยอะๆนี่เพราะว่าก้านไหนด่างแม่ใหญ่แอ๊กตัดออกไปขยายออกหมดแล้วนะคะ พอตัดออกมาเพาะชำก็จะได้แบบนี้เลยเนี่ย กระถางนี้ก็ที่แยกออกมาจากนั่นแหละนะคะ ก็ได้ใบด่างแบบเนี้ย ด่างบ้างไม่ด่างบ้างนะคะรวมกัน ก็แล้วแต่เขาจะเติบโตนะปลูกเอาไว้ เป็นไม้ประดับบ้าน